สวัสดีครับ พบกับช่อง Lek Motorsport นะครับ รายงานข่าวสาร MotoGP วันนี้นะครับ เอ่อเป็นแข่งที่สนามฮังการีนะครับ ก็จิโซสปรินต์นะครับ วันนี้ก็ตำแหน่งสตาร์ทนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งจะเป็นมาร์คมาเกส อันดับที่สองก็จะเป็น มาโก้เบนเจกี้ครับ แล้วก็อันดับที่สามเป็น ดิเจียที่สี่จะเป็นอีเนียครับห้าแล้วจะเป็น โมเบลิลี่หก คอร์โรนะครับ แล้วก็เจ็ดจะเป็นเปโดรคอต้าแปด เฟอร์มินอันเดเกครับ เก้าจะเป็นลูกานี่สิบเป็น จอห์นเมียครับสิบเอ็ดอเล็กมาเกสสิบสองเป็น โพปากาโลครับสิบสามเป็นแบดบินเดอร์ครับสิบสี่แจ็คมิลเลอร์สิบห้า ฟรานซิโกมานาย่าครับ หลังจากไฟแดงดับครับ ก็ เริ่มออกสตาร์ทกันเลยนะครับ ช่วงออกสตาร์ทเริ่มต้นครับมาร์คออกสตาร์ทได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็คนที่ตามมาติดๆก็จะเป็นในส่วนของ ดิเจียครับแต่ว่ามีการปะทะกันในช่วงโค้งแรกนะครับ โดยฟาบิโอคาร์โลครับแปะกับในส่วนอีเนียครับแล้วก็หลุด track ออกไปนะครับ ขึ้น ธงเหลืองนะครับ sector หนึ่ง ทำให้ ฟาบิโอครับหลุดออกจากการแข่งขันไปนะครับ แล้วก็มาดำเนินการแข่งขันกันต่อนะครับ ในส่วนคนที่ออกนำก่อนตอนเริ่มต้นก็จะเป็นมาร์คมาเกสครับ ตามด้วยฟรังโกเมริลี่ครับ แต่ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ ทางดิเจียก็ สามารถแซงฟรังโกเมบิเดลี่ได้นะครับ โดยแซงตรงโค้งนอกครับ ตามมาด้วยลูก้ามารินี่ครับ ลูก้ามารินี่ครับออกสตาร์ทได้ดีมากเลยครับ ขึ้นมาถึงอันดับที่สี่นะครับ ส่วนอันดับที่ห้านะครับก็ตามมาด้วยจอห์นเมียนะครับ ติดๆแล้วก็เฟอร์มินอันเดเกครับ สนามนี้ครับออกตัวไปแป๊บเดียวนะครับ ก็ มีเหตุปะทะให้ร่วงกันไปต่อนะครับ จากนั้น ในส่วนของซาโก้ครับ ก็ร่วงไป อีกคันหนึ่งนะครับ ยังไม่ทันได้จบ ไอ้รอบแรกเลยนะครับ ซาโก้ไปแล้วแล้ว ซาโก้ผมว่าสนามนี้ค่อนข้างที่จะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ดีครับแต่ว่าไม่ work เท่าไหร่ครับ สักพักหนึ่งอีเนียครับก็ ล้มลงไปอีกคันนึงครับ หลังจากที่ แตะกับ กาโรโลตอนแรกครับ แล้วสักพักหนึ่งก็ล้ม หลุดโค้งไปดื้อๆเลยครับ จากนั้นเข้าสู่รอบที่สามนะครับ มาร์คก็ยังเป็นผู้นำอยู่ครับ ตามด้วยดีเจียแล้วก็ฟรานโกเมบิลิลี่ครับ ตัดภาพมาที่เฟอร์มินอันเดเกนะครับ มีช่วงหนึ่งครับที่ตอน ลูก้าไมนี่แปะกับจอห์นเมียครับทำให้เฟอร์มิน สามารถสอดแทรกขึ้นมาได้นะครับแซงขึ้นมาได้ ขึ้นสู่อันดับที่ห้านะครับ จากนั้นผ่านไปรอบที่ห้ามาร์คมาเกซก็กด Fastest Lap นะครับ ขับได้อย่างเนียนกริบเลยครับมาร์คมาเกซก็ออกมุ่งนำตั้งแต่ตอนแรกครับแล้วก็นำอย่างต่อเนื่องครับตัดมาครับในส่วนของคู่ที่สิบนะครับ battle กันระหว่าง จอเก้มาตินครับกับอเล็กมาเกสนะครับ ซึ่งจอเก้มาตินแซง เปโดคอต้าขึ้นมานะครับจากอันดับสิบเอ็ดนะครับขึ้นมาอันดับสิบแล้วก็ มีจังหวะหนึ่งที่สามารถจี้เข้ามาที่ใกล้อเล็กมาเกสได้นะครับ ซึ่งมาตินก็พยายามแซงแต่ว่าก็ยังไม่สามารถแซงอเล็กมาเกสได้นะครับ จากนั้นสักพักหนึ่งนะครับ ก็เปโดคอต้านะครับพยายามที่จะแซงมาตินนะครับแล้วก็ผลักดันอย่างหนักนะครับ แป๊บเดียวนะครับสักพักลงไปวิจัยกวดนะครับ ในส่วนของเปโดคอต้านะครับซึ่งเมื่อเมื่อวานเขาค่อนข้าง ทำเวลาได้ดีนะครับเปโดคอต้าครับ แต่วันนี้ออกตั้งแต่ช่วง คิว สอง ครับที่ ล้มไปครับก็ทำให้เขาเสียตำแหน่ง grid start ลงไปเยอะเลยครับ แล้วก็นี่มาล้มอีกรอบนึงครับ แต่ตอนนี้ก็ rejoin เข้ามาอีกครั้งนะครับก็ยกรถ ขึ้นมาขับต่อนะครับ ตัดภาพมากลุ่มหลังนะครับอเล็กมาเกสครับตามด้วยโพเอสปากาโลนะครับ ก็ ยังแซงขึ้นไปไม่ได้นะครับอเล็กมาเกสก็จะมีจังหวะที่โพปากาโล ไล่ตามตอนหลังเนื่องจากตอนที่พออเล็กแซงได้ปุ๊บโพปากาโลก็ ทำการจะแซงกลับนะครับแต่ก็อเล็กก็สามารถ ป้องกันไว้ได้นะครับ ถัดมานะครับเหลือห้ารอบสุดท้ายนะครับ ในส่วนของมาร์คมาเกสก็มีจังหวะที่ ล้นออกไปนะครับก็มี track limit เตือนออกมาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ ไม่น่าจะส่งผลอะไรกับมาร์คมาเกสครับ ถัดมาในส่วนของ กลุ่มหลังอีกนะครับเอ่อ เบเจกี้ครับก็พยายามอย่างหนักนะครับที่จะ ไล่ตามจอห์นเมียนะครับเพื่อที่จะ แซงทำอันดับให้ได้ให้ดีขึ้นครับเพราะว่า เบเจกี้เร็วกว่าจอห์นเมียอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ ก็มารอดูครับว่าจะสามารถแซงได้หรือเปล่าครับ แต่จอห์นเมียก็ ขับได้ดีนะครับในสนามนี้ ก็ยังสามารถขับป้องกันได้ดีอยู่นะครับ จากที่เพื่อนๆได้เห็น สักพักหนึ่งที่กลุ่มหน้านะครับ เฟอร์มินคนเดิมครับก็พยายามไล่บี้ ในส่วนของลูก้ามารินีครับ แต่ว่าลูก้ามารินีสนามนี้ก็ ถือว่ารักษาตำแหน่งที่สี่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ หลังจากที่เขาขึ้นมาจาก grid start ที่เก้านะครับ พุ่งทะยานขึ้นมาตอนแรก อยู่อันดับที่สี่ครับ ซึ่งตอนนี้ ขับไป สิบเอ็ด รอบแล้วนะครับ เขาก็ยังสามารถป้อง ขับอยู่ในตำแหน่งที่สี่ได้ตลอด race เลยนะครับ ในส่วนของ sprint race ก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีครับ ในส่วนของ ลูก้ามารินีครับ ผมว่าน่าจะเป็น อันดับที่ดีที่สุดของเขาเลยนะครับ ในตั้งแต่ขับ MotoGP มาของ Honda ครับ ก็คือตำ รอบ sprint race ครับ ลูก้ามารินีไม่เคยขึ้นมาถึงตำแหน่ง ที่สี่นะครับ ตัดมาในส่วนรอบสุดท้ายนะครับ เฟอร์มินก็ยังพยายามต่อเนื่องนะครับ ที่จะไล่แซงลูก้ามารินีครับ แต่ว่าด้วยระยะห่างแล้วก็โค้งที่ค่อนข้าง กระชั้นชิดคือพอเปิดคันเร่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ ยังไม่ทันได้มีจังหวะที่จะสามารถหาช่องว่างได้นะครับ ก็ไม่สามารถแซงได้ครับ ตัดมาคู่หลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเบเชกี้ครับ ก็ยังพยายามอย่างหนักเหมือนกันนะครับ ที่จะพยายามแซง จอห์นเมียครับ แต่ก็ยังแซงไม่ได้เหมือนกันครับ ซึ่ง ด้วย layout สนามหรืออะไรก็แล้วแต่เรา อย่างที่นักแข่งบอกครับ ในรอบสุดท้ายก็มีบางจังหวะที่เบนเชกี้ ขึ้นมาเกือบครึ่งคันในส่วนของจอห์นเมียครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถแซงได้อยู่ดีครับ เพราะว่าถึงโค้งซะก่อน ก็ต้องยกคันเร่งไป ไม่งั้นก็หลุด track ไปแบบ ในส่วนของเปโดอยู่ครับ ก็ในส่วนสุดรอบสุดท้ายก็ยังมีขับตามๆกันมาเหมือนเดิม ไม่ไม่สามารถแซงกันได้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นมาร์คมาเกสสองก็ยังเป็นดิเจียเหมือนเดิมครับ แล้วก็สาม เป็นฟรังโกเมบิเดลี่ครับ ก็ในส่วนของ VR สี่สิบหก รอบนี้ ตีคู่กันมาเลยนะครับ ก็ ทีมงานคงน่าจะดีใจพอสมควรครับที่สามารถขึ้นโพเดียมได้ทั้งคู่ครับ จากนั้นมาร์คมาเกสก็บิดเข้าเส้นชัยไปนะครับ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แซง นำตลอดทั้ง race นะครับ ทีมงานก็ดีใจกันยกใหญ่เลยครับ ทีมงานดูคาติ ส่วนบัญญาย่านะครับ ยังเหนื่อยต่อเนื่องครับ ก็เข้าที่อันดับที่ สิบสาม นะครับ ซึ่ง บัญญาย่า สำหรับเกมนี้ก็คือปรับ setup ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดย ทาราซี่บอกว่าปรับใหม่หมดเลยครับ โดยไม่ไม่อ้างอิงอะไรครับ ก็มาดูว่าผลงานเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องมารอดู ว่า ในส่วนของ main race พรุ่งนี้ครับ บัญญาย่าจะทำได้ดีกว่า เดิมหรือเปล่า ก็ต้องมาดูครับ ก็คงให้กำลังใจกันต่อเนื่องนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับมาร์คมาเกสครับที่เข้าเส้นชัยที่หนึ่งแล้วก็ดิเจียนะครับที่ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันครับขึ้นมาจาก คิว หนึ่งนะครับแล้วก็ได้ขึ้นโพเดียม ใน sprint race นะครับส่วนแฟรงโกมอร์บิลี่ครับก็ ขับได้ดีนะครับก็รักษาตำแหน่งได้ดีก็มีแค่ดิเจียที่แซงเขาได้คนเดียวครับที่เหลือก็เขาก็ยังรักษาตำแหน่งได้ครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้ขึ้นโพเดียมทั้งสามท่านด้วยนะครับ ในส่วนของพรุ่งนี้ก็ main race ผมมั่นใจว่าน่าจะสนุกดูเดือดมากกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่าเป็น race ที่ยาวก็ ยี่สิบหก รอบครับ ก็เพื่อนๆคอยติดตามชมพรุ่งนี้กันต่อนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็ รอบดึกของวันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ